เซียนหวยแห่ส่องเลขเด็ดบนต้นตะเคียนทองในที่พักสงฆ์ได้เลข 50 51 52 และ 36 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่พักสงฆ์ป่าสิมาเก่าพัฒนาบ้านโนนลานกลางหมู่ที่ 13 ตำบลเป๊าะ อำเภอบึงบูรพ์ จังหวัดศรีสะเกษ ชาวบ้านจากตำบลเป๊าะและใกล้เคียงในอำเภอบึงบูรพ์ได้พากันมาขอโชคลาภจากต้นตะเคียนทอง ซึ่งอยู่ที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองภายในที่พักสงฆ์ ชาวบ้านต่างก็ใช้แป้งลูบไล้ ใช้มือลูบไปบนต้นตะเคียนทองเพื่อหาเลขเด็ด ซึ่งเคยมีคนมาขอแล้วได้โชคถูกรางวัลจึงได้ซื้อชุดไทยมาถวายเจ้าแม่ตะเคียนทองก็มี ชาวบ้านหลายคนใช้แป้งลูบไล้ส่องหาเลขต่างๆ ก็เห็นเลขที่แตกต่างกันไป บางคนลูบไล้ส่องไปมา หลายคนเห็นเลข 50 บางคนก็เห็นเป็น 51 และบางคนก็เห็นเป็น 53 และบางคนก็เห็นเป็น 36 ส่วนชายคนหนึ่งซึ่งได้ใช้แป้งลูบไล้ห่างจากคนอื่นได้เห็นเลข 94 แตกต่างจากคนอื่นก็หวังว่าจะมีโชคลาภกันทุกคน ณัฐรชน สิริโชติสกุล ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน